ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับทุกท่านนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่คือครัวคุณต๋อยยก
ยกทัพตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่
ยก
ยี่สิบเอ็ด ที่จะถึงนี้นะครับเราจัดกันที่
เซ็นทรัลพลาซาเวสเกตนะครับ
นะครับนะ
ครับผมบอกได้เลยว่ากว่า แปดสิบ ร้านค้าและที่สำคัญยังมีครัวคุณต๋อย Selected นะครับ
นะฮะย้ำอีกทีครับนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ครัวคุณต๋อยร่วมกับแอปพลิเคชัน Shopee นะครับ
แน่นอน
พิเศษเฉพาะชาวกรุงเทพมหานครราคาอาหารเท่ากับที่คุณไปเดินซื้อเองในงานนะครับและจัดส่งโดย Grab Express ถึงบ้านคุณครับผม
แล้วถามว่าตอนนี้ที่ดูอยู่เอ้ยเดี๋ยวพอแนะนำไปสั่งเลยได้ไหมอยากกินสั่งได้เลย
สั่งได้เลยเดี๋ยวนี้เลยไม่มี
สั่งได้เลยวันนี้
เอาเป็น
ปัญหา
เดี๋ยวเรามีอีกสิบร้านจดเลยและโหลดแอปพลิเคชันและสั่งจาก
นี่
Shopee
ร้านนี้ต้องสั่งเพราะร้านนี้
ต้องสั่ง
สถานโลกันแท้ๆ
โอ้โห
โอ้โหนี่คือร้านเซ็งซิมอีหรือร้านสถานโลกัน
นี่ เจ้าของมาเอง
เซ็งซิมอีนะครับแผ่นแป้งกลมๆที่ตอนนี้ไม่มีใครทำแล้วนะครับแล้วก็ยังมีสลิมทิมพร้าวอีกแล้วก็มีแปดเซียนจ้ำบ้า
โอ
อืม
มันต้องราดน้ำแดงอะโอ้โหเนี่ยเด็ด
้ โอ้ย
คือของเขาเนี่ยนะผมบอกให้คุณภาพจริงๆคือกินของเขาแล้วบอกได้เลยนะว่ามันมันนิสัยเสียไปเลยไม่กินคนอื่นเลยแล้วพอนิสัยเสียเขาเดือดร้อนเพราะผม
มากครับ
ฮะ
จะต้องตามเขาตลอด
เออ เออ
แล้วในนี้มีเป็นแพ็คสบายๆด้วยนะ
อ่า
เออ
ร้านต่อมาครับร้านหอยจ้อปูทองเยาวราชครับ
นี่
เจ้านี้บอกเลย
จำได้
ลูกชิ้นที่ตอนนี้กำลังมีกระแสคือลูกชิ้นแมงกะพรุนเขานะครับเจ้า
ใช่
บ้าไปเลย
แรกเจ้าเดียวเลย
บ้าไปเลย
โอ้โห
นี่นี่นี่บอกว่าออกรายการไปนะถ้าบ้าค่ะหนูไม่ได้นอนเลยค่ะภรรยาบอกหนูไม่ได้นอนหนูไม่ได้หลับไม่ได้นอนก็
ลูกชิ้นแมงกะพรุนแนะนำให้ลองครับทีเด็ดครับ
เจ้าแรกและเจ้าเดียวของประเทศไทยนะฮะเด้งหนึบไม่มีใครเทียบเลยนะฮะ
มันเด้ง โอ้สุดๆแล้วนะครับร้านต่อมาครับร้านขนมฟูครับ
นะฮะ
นี่อันนี้ก็เป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยเลยนะที่เป็นชิฟฟ่อนลูกตาลและใช้น้ำตาลโตนดนะฮะเปิดตัวครั้งแรกในรายการของเรานะทำยังไม่ทันเสร็จได้สิบคะแนนเต็มเลย
อ่
ครับผม
และที่สำคัญคือขายในรายการขายในรายการของเราแล้วก็ขายที่นี่ของดีๆแท้ๆราคาเริ่มต้นที่สิบกว่าบาท
า
อ่านี่ฮะ
ถูกม
ตายตายตาย
คุณอาครับ
าก
ตาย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 
คุณอาครับ
ฮะ
คุณอาครับนี่ฮะนี่ฮะ
นี่ไงนี่ดูดู
เออ
นี่
ท่านผู้ชมดูท่านผู้ชมดูนี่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 
นี่ฮะเนี่ยมาแล้วมาแล้วลอยมาแล้ว
นี่มัน
แล้ว
เนี่ยชิ
ลอยมาแล้ว
ที่สำคัญ
ฟฟ่อนที่แบบว่า
โอ้ยอยาอยาอยา
วันนี้อยากจะบอกว่า
ยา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 
สิบคะแนนเต็มเยอะมาก
อยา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 โอ้โหสิบคะแนนเต็มทั้งนั้นเลยร้านต่อไปอันนี้
ยา ยา ร้านต่อไปร้านนี้ครับร้านกะปิโวสูตรโบราณบายสีสา
โอ้โห
กะปิโวสูตรโบราณที่อร่อยมากนะฮะเขามีวิธีการนวดกะปิการเขาเรียกว่าหมักกะปิแบบชนิดที่ไม่คาวรสกลมกล่อมอร่อยมากและมีมะม่วงเบานะฮะมะม่วงเบาที่แช่อิ่มเรียบร้อยเรียกว่าอร่อยไม่มีสารประหลาดไม่มีการใส่สีใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีอะไรประหลาดนอกจากเจ้าของร้าน
อ่า
ผมอยากจะบอกว่าร้านอื่นเนี่ยบางทีผมอาจจะให้เต็มใจให้สิบคะแนนเต็มแต่อันนี้เนี่ย
เออ
เจ้าของร้านเข้าสิงให้หนูให้
อ๋อเหรอเข้าถึงเลยเลยให้ไปเลย
เข้าสิงครับคุณอาให้สิบ
แต่
ไม่ไม่
คะแนนเต็ม
แต่ท่านผู้ชม
ผมการันตีอร่อยมากกะปิเขาอร่อยจริง
อร่อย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 
ถ้าท่านผู้ชมไม่เคยทานกะปิโวผมพูดจริงๆผมยังไม่เคยทานของใครอร่อยเท่ากับของสุ
อ่ะ
ของ
เทพ
ใช่
เขาอร่อย
ใช่
ของสุเทพอร่อย
จริงๆครับ
ผมแนะนำนะ
จริงๆครับนี่แหละท่านผู้ชมที่เรียกกันว่าเมียเลี้ยง
ฮะ ว่า
เมียเลี้ยงเมียเลี้ยง
เมียเลี้ยง นี่แหละท่านผู้ชม
เมียเลี้ยง
อ่ะ
ผมไม่ได้เลี้ยงเมียนะครับเมียเลี้ยง
เมียเลี้ยง
ร้านต่อไปร้านครัวจันทบู
ครับ นี
รณ์
่
นะฮะเจ้าเดียวเท่านั้นนะฮะที่จะได้ชิมย่ากระต่ายจามนะหัวปลาต้มมะขามป้อมย่ากระต่ายจามนี่ดังมาก
ใช่ ดังมากอันนี้อร่อย
ใช่
ปลาดุกทอดกรอบผัดพริกโดแดงรู้จักไหมพริกโดแดงนะแกงเขียวหวานปูจุกสับปะรดแกงป่าไก่บ้านหนอกกระวานมีเก้งมีกวางมีหมูป่ามีเป็ดก็เอามาผัดกับหนอกระวานให้หมด
นี่ คือมันจะเป็นสูตร เป็นสูตรของเขาหมดเลยนะเป็นสูตรของฝั่งนู้นหมดเลยอันนี้ร้าน
เออ เออเขาชอบ
นี่นี่นี่ดู
นี้เจ๋ง
นี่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 
เชฟเลยดูหน้าเชฟไปได้เลยฮะ
นี่
หน้าอย่างนี้ท่านผู้ชม
ครับผม
ฮะ
ไม่ได้ฆ่าคนไม่ได้อะไรทั้งสิ้น
ทำกับข้าว
ทำกับข้าวอย่างเดียวอร่อยมากๆครัวจันทบูรณ์ร้านต่อไป
ข้าวข้าวเอาดีกว่าข้าว มาก
ร้านนี้ครับร้านยำยำเลือกยำบายปูดองยี่สิบสี่ชั่วโมง
นี่นี่นี่โอ้โหดูเจ้าของเลย
นี่สวยมาก
อันนี้ขอให้หยุดรายการไปก่อนเลยขออนุญาตไปคุยกับเจ้าของรายการฮะ
หยุดเลย มาฟังมาฟังปูปูไข่ดองน้ำปลากวนนะฮะไข่แน่นๆเต็มคำยำเขาบอกว่าคอหมูทอดกรอบแบบกรอบๆแซ่บๆนะครับ
ฟังนี้ก่อน เออ
ครับ
ยำหมูยอไข่แดงเค็มนะครับและนอกจากนั้นยังมีอีกหลากหลายเมนูนะฮะรับรองว่างานนี้แซ่บแน่นอน
แล้วเขาใช้วัตถุดิบดีนะอย่างหมูยอเขาตรงมา
แซ่บ
ส่งตรงมาจากอุบล
จากอุบลเลยนะ
อุบลนะฮะ
จากอุบลเลยนะ
ผมเรียนนิดนึงนะท่านผู้ชมนะไม่แน่จริงไม่ได้ออกนะฮะเขาแน่จริงๆเขาถึงได้ออกแล้วเจ้าของไปเองนะครับทุกๆครั้งที่ทำงานไปดูแลเองเลย
เจ๋ง ครับ ครับ
ฮะ
ขอบคุณมากๆลูกน่ารักมากๆร้านต่อไป
ฮะ อ่ะ
โอ้โห
ร้านวัดดะข้าวขาวัวอร่อยสุดในดุนย
โอ้โห ดุนยา
ดุนยา อันนี้คือเจ๋งจริงนะคือจะเป็นแบบข้าวขาวัว
า
รับ
แบบ
รับประกันเลยหนูว่ารับประกันข้าวขาวัวบางท่านไม่เคยกินต้องลองครับโดย
เออ
อ่ะ
เฉพาะฮาลาลอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์
คนที่ชอบเนื้อนะ
อ่ะ โอ้โหสุด
คนที่
ไม่ใช่
ยอด
ชอบเนื้อ
เขามาออกรายการเราเขาได้สิบคะแนนเต็ม
สิบคะแนนเต็มครับ
สิบคะแนนเต็มไม่พอท่านผู้ชมเชื่อไหมกรรมวิธีในการทำยังอยู่ในสมองเลย
โอ้
อ่า
ใครใครจะมานั่งดูมันสิบสี่
สิบสี่
สิบสี่
ชั่วโมง
ชั่วโมงอ่ะ
ชั่วโมง
ใครจะเนี่ยเนี่ยทุกคนจำได้หมดเลยพิธีกร
สิบสี่ชั่วโมงเมนูเนี้ย
สิบสี่ชั่วโมงกว่าจะได้มาหนึ่งขาให้กินนี่มันบ้าไป
ข้าวขาวัว
นี่ดูสิดูสิสวยมากสวย
แล้วอ่ะ แต่
สวย
สวย
มันอร่อยจริงๆท่านผู้
มาก
สวยสวย
ชมมันอร่อยจนแตกต่าง
โอ้
ครับ
แน่นอน
เพราะ
อร่อยอ่ะ
ผม
ฉะนั้นอย่าพลาด
ร้าน อย่าพลาดตอนนี้ก็สั่งได้นะถ้าดูอยู่แล้วอยากสั่ง
เออ
อ่ะ
Shopee เลย
ร้านต่อไปคุณก้อ
นะแม่มุกดาปลาแดดเดียว
นี่เลยนี่นี่นี่เป็นอาหารทะเลแปรรูปจากจังหวัดสมุทรสงครามนะไม่ว่าจะเป็นปลาอินทรีแดดเดียวปลาเก๋าแดดเดียวหรือว่าปลากุเลาแดดเดียวหรือปลาสละแดดเดียว
ใช่ ครับผม ฮะ ครับ
นะ
และยังมีแบบทอดพร้อมทานให้เสร็จทุกอย่าง
ทอดพร้อมทาน
เยอะแยะมากมาย
ที่สำคัญที่สุดเลยเขาเป็นเจ้าของ
ครับ
อ่า
เขาเลยทำแพปลาเขา
สบาย
โอ
เลยทำมาอย่างนี้ได้ไม่งั้น
้
นาน
ทำไม่ได้ไม่มีโอกาสนะครับ
อ่า
ร้านต่อไปครับร้านนี้ไส้กรอกยืนรอ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหไม่อยากไม่อยากพูดอะไรเยอะไม่อยากพูดอะไร
ไม่พูดถึง
ไม่แต่
เยอะ
ใคร
วันนี้ความเจ๋งก็คือ
ใครจะรอก็รอฮะหนูก็รอเหมือนกัน
ความเจ๋งคือวันนี้เขามีแบบแพ็คสูญญากาศแล้วนะคุณ
ใช่
เอาเหรอ
ซื้อกลับไปเลยถึงบ้านแล้วก็
หิ้วกลับบ้านได้เลย
เข้าไมโครเวฟสองนาทีรสชาติเหมือนยืนรอหน้าร้านเลย
นี่นี่ไง เหมาะกับการสั่งนะผ่านแอปพลิเคชัน Shopee ไงสะดวกสบาย
เออ
ใช่
อ่ะ
ใช่
นะไปถึงบ้านเลยนะ
ร้านต่อไปครับหมูย่างเมืองตรังโกนุชครับ
โอ้โห ย่างตรงเลยนะฮะ
ดูเป็นตอนตอนตัวตัว
ส่งถึงงานทุกวันคุณไปยืนที่หมูเนี่ยคนดูไม่เห็นท่านผู้ชมนึกว่าหมูตัวนิดเดียวใช่ป่ะผม
อ่าอ่า
อ่ะ
อยากให้ท่านผู้ชมดูว่าเขาเอาหมูตัวขนาดไหนมา
อ่า โอ
ดูเนี่ยท่าน้ผู้ชมเขาทำอย่างนี้ทุกวันหนังมันกรอบอร่อยถูกปากถูกหลักอนามัยนะหมูย่างข้าว
ย ใช่
อ่ะ
หมูย่างหมูแดงแล้วก็
หมูแดงแล้วก็ยังมีผงผักหมูย่างเขาอีก
ผงหมัก
เออ
เด็ดอันนี้เด็ด
อ๋อ
ที่ผมขอบคุณคุณมากเลยนะคุณน่ารักมากจากเมืองตรังตอนนี้ไปที่
นี่เด็ด
มาเลย
ตรังไม่เจอแล้วนะโกะ
ครับ
เจอ
ที่เมืองตรังไม่มีแล้วก็เอามานี่หมดเลย
มานี่หมด
อย่าพลาดและนอกจากนั้นเรายังมีครัวคุณต๋อย Selected นะครับ
ครับ
นะฮะ
ซึ่งเป็น
โอ้เป็นมะขามเขาเรียกว่ามะขามเปรี้ยวเป็นมะขามหวานสีทองจากเพชรบูรณ์นะฮะ
เป็นอะไรวันนี้
มันต้องบอ
นี่
จากเพชรบูรณ์
กว่ามะขามเปรี้ยวยักษ์มันเป็นมะขามเปรี้ยวยักษ์
ยะยาเย้ายักษ์
และไร่นี้ดังมากนี่คือมะขามหวานจากไร่
หวาน ชะชะ
เออ
ชนิกา
นิกา
ชนิกาครับจริง
นะยังมีชัยประหวานตราชดานะมีทั้งชนิดหัวชนิดแว่นนะแบบลูกเต๋าเป็นโอท็อปจากจังหวัดของผมราชบุรี
อ๋อ
นี่ผมบอกได้เลย
จังหวัดของผมเองสบายใจได้นะฮะ
โอเคแล้วบอกอย่างหนึ่งราชบุรีเรื่องนี้เขาเด็ดจริงอย่าพลาดนะ
ครับ
อย่าพลาด
วันนี้นะฮะวันนี้ก็มีงานเป็นวันแรกและจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ที่เซ็นทรัลพลาซาเวสเกต
ครับ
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 อย่าพลาดเชื่อผมเถอะไป
ไปง่ายนะไปง่าย
วันนี้เวลาหมดแล้ว
เออสายสีม่วง
ครับ
ฮะ
รถไฟฟ้าสายสีม่วง
โอ้นี่นี่นี่โอ้โหใส่สีม่วงมาเลย
รีบไปรีบไปอ่ะ
อย่าพลาดรีบไปนะรีบไปนะแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
ครับครับ สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อยยกทัพ
ยกครับ
ที่เซ็นทรัลพลาซาเวสเกตนะครับ
อย่าพลาดเด็ด
แน่
บอกได้เลยว่ากว่า
ขาด
แปดสิบ ร้านค้า
ชีวิตเราต้องเดินหน้าต่อไปและเรื่องกินเป็นเรื่องที่หยุดไม่ได้คนเราต้องรับประทานอย่างน้อยสามมื้อต่อวัน
ใช่ และการกินของอร่อยมันสำคัญมากและนั่นเป็นสิ่งที่ครัวคุณต๋อยยึดถือมาโดยตลอดเราทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับท่านจริง
สุดยอดทุกเมนู
บอกบอกได้เลยว่ารับจากหนูไปเลยครับหลายเมนูครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ได้เต็มตลอด